บุกจับผับดังย่านรังสิตปล่อยเด็กเกือบ 100 คนใช้บริการแจ้งความเจ้าของ 4 ข้อหาหนักจ่อสั่งปิด 5 ปี เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้สั่งการนางวิพรแววศรีผ่องในอำเภอเมืองปทุมธานีพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอเมืองปทุมธานี และชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดปทุมธานีบูรณาการร่วมกับสภ.ปากคลองรังสิต สาธารณสุขอำเภอสรรพสามิตพื้นที่ปทุมธานีออกตรวจจัดระเบียบสังคมสถานบริการ สถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะคล้ายสถานบริการในพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลหลัก 6 อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 15 นาทีถึง 2:30 น.วันที่ 5 กรกฎาคม ผลปรากฏว่าได้ตรวจสอบพบร้านบอสตันรังสิตไม่ปฏิบัติตาม MOU เรื่องการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติสถานบริการและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องในการจัดระเบียบสังคม ในสถานบริการและสถานประกอบการที่เปิดให้บริการในลักษณะคล้ายสถานบริการ ตรวจบัตรประจำตัวประชาชนพบว่ามีเยาวชนที่อายุไม่ถึง 20 ปีเข้าใช้บริการจำนวน 81 คนทำการตรวจหาสารเสพติดแต่ไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใด ต่อมาได้ทำการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ประกอบการ ดังนี้ 1. ร่วมกันตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต ตามมาตรา 4 ประกอบมาตรา 26 ประเภท สถานที่ที่มีอาหารสุราหรือเครื่องดื่มอย่างอื่นจำหน่ายหรือให้บริการ โดยมีการเต้นหรือยินยอมให้มีการเต้นตามมาตรา 3 4 ค และประเภทสถานที่ที่มีอาหารสุราหรือเครื่องดื่มอย่างอื่นจำหน่ายโดยจัดให้มีการแสดงดนตรีหรือการแสดงอื่น ใดเพื่อการบันเทิงซึ่งปิดทำการหลังเวลาเที่ยงคืนตามมาตรา 3 5 แห่งพระราชบัญญัติสถานบริการพ.ศ. 2509 2. ร่วมกันขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันหรือเวลาที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดตามมาตรา 28 ประกอบมาตรา 39 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 3. ร่วมกันขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่บุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์หรือบุคคลที่มีอาการมึนเมาจนครองสติไม่ได้ตามมาตรา 29 1 2 ประกอบมาตรา 40 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. 2551 4. ร่วมกันฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่เศษ 22/2558 ข้อ 4 ห้ามมิให้ผู้ประกอบกิจการสถานบริการหรือสถานประกอบการใดที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ 1. ยินยอมหรือปล่อยปละละเลยให้ผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์เข้าไปใช้บริการ 2. ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่ผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ 3. เปิดทำการเกินกว่าเวลาตามที่กฎหมายกำหนด 4. ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่ากำหนดเวลาตามที่มีกฎหมายบัญญัติ และข้อ 6 ห้ามมิให้มีสถานที่ขายเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงสถานศึกษาหรือหอพักในบริเวณใกล้เคียงสถานศึกษา ต่อมาได้นำตัวผู้แสดงตนเป็นผู้ดูแลสถานประกอบการส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ข่าวแจ้งว่าทางจังหวัดจะเสนอให้มีการปิดสถานบริการดังกล่าว 5 ปีต่อไป